เฉลยแล้วนางร้ายชื่อดังปลูกต้นรักดาวร้ายหนุ่มรักร่วมช่องเกิดขึ้นค่ะ เล่นเอาแฟนๆฮือฮาไม่น้อย หลังนางร้ายสาวไอซ์อธิชนันลงภาพคู่สุดหวานในวันเกิดของเจ้าตัวที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมา พร้อมเล่าว่างานคืนนี้คนจัดงานก็คือแชปวรากรพระเอกของทางช่อง 7 เล่นเอาแฟนๆถามกันให้ ทั่วกะว่านี่คือการเปิดตัวและเขาไปสปากันตอนไหน เพราะแต่ละภาพนั้นหวานแรงเวอร์ค่ะ ซึ่งสาวไอซ์เล่าว่า ในส่วนของคนจัดการทุกอย่างต้องยกเครดิตให้คนนี้ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างเลย ไม่คิดว่าจะทำให้เยอะขนาดนี้มันน่ารักมากๆค่ะ ชอบมากๆ มีความสุขมากๆ เนียนมากไม่รู้เรื่องเลย แอบไปหาเบอร์โทรคุณแม่จองร้านอาหาร นัดกับเจจัดการเรื่องลูกโป่งแต่งห้อง ให้เป็นทีมแอเรียลที่ชอบ แอบนัดเพื่อนมาเซอร์ไพรส์ แล้วก็ขับไปเอาเค้กที่ร้านคุณแม่หาไว้ให้อีก น่ารักที่สุดค่ะ ส่วนจะอะไรยังไง งานนี้ก็คงต้องรอฟังจากปากของทั้งคู่แบบชัดเจนกันอีกทีค่ะ